ครับ สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องชาวไทยชาวลาวครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้พ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับ อยู่ที่ตลาดท่าอุเทนครับ ตลาดของบ้านๆ เมืองสองฝั่งโขง ตลาดสองฝั่งโขงของบ้านเฮานะครับ ตลาดท่าอุเทนครับ นครพนมนะครับ ประมาณนั้นครับ เบิ่งบรรยากาศครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องบ้านเฮานะครับ ของพี่น้องอีกฝั่งขอม ฝั่งโขงนะครับ ฝั่งของอีกฝั่งหนึ่งครับ ที่เพิ่นได้มาขายของอยู่ในฝั่งไทยเฮานะครับ ฝั่งเพื่อนบ้านกัน เป็นบ้านเมืองพี่เมืองน้องนะครับ นี่ครับ มาเบิ่งครับ เบิ่งดู นี่ตอนรอขึ้นฝั่งนะครับ รอขึ้นฝั่งหลังจากเคารพธงชาติเสร็จนะครับ หลังจากเคารพธงชาติเสร็จ 2 โมงเช้า ก็รอขึ้นฝั่ง ผู้แบกก็ ผู้ใดซื้อตั๋วแล้วก็ขอใบอนุญาตผ่านแดนชั่วคราวได้แล้ว พอได้แล้วก็สิแบกของขึ้น มื้อนี้รถมาหลาย เอ้ย เว้าผิดครับพี่น้อง เรือ
ตลาดท่าอุเทน
เรือมาจากอีกฝั่ง ฟากเมืองหนึ่งมาหลายคันครับ มื้อนี้มาหลายลำนะครับ มื้อนี้แบกของขึ้น โอ้ บ่แม่นมีของน้อยๆ นะครับ ครับ แบกของขึ้นได้ใบแล้ว กระดาษแบ่งแยกกันแล้ว ก็สิเอาขึ้นไปครับ เอาแบ่งกันว่าผู้นี้ถือใบนี้เด้อ พก
ผ่านต่อ
พกไป ก็ได้ของขึ้นมาขาย เทิงฝั่งไทยคือมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบอยู่ อันนี้มาที่ไสบุญ คือคนลาวอยู่นี่ นี่คนลาวนี่ครับ ไปส่งกลับบ้านอยู่ครับ เสียละลายเมื่อกี้
เบิ่ง เบิ่งครับ ปลา ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ไหม
จะมีอย่าง
แบกของมาจาก
ส่วนมากช่วงนี้น่าจะเป็นปลา
เรือ
ปลา เรือเพิ่น หอย
ครับ ปลา
ปลาหอย ปู โอ้ หลาย ฮังต่อก็มี ฮังต่อก็มี อาหารพื้นบ้านเฮา อาหารอีสาน ที่หากินยากๆ ครับ ปลาค่อ ช่วงนี้ปลาค่อ
วิถีชีวิต
หลาย
ตลาดไทยลาว
น้ำจืดหลายครับช่วงนี้
ตลาดเช้าวันจันทร์
ถั่วดินเนี่ย มีเด็กน้อยแบกถั่วดิน มันดูควันขึ้นมานี่ว่ามันเบาๆ นะครับ แบกขึ้นมา เรือก็เข้าเทียบท่าหลายลำครับ มื้อนี้เกือบ 10 ลำครับ มื้อนี้ ซุเทื่อก็สิประมาณสามลำ แต่เวลาขึ้นแป๊บเดียว มื้อนี้แน่นเต็มเพียบเลยครับ มื้อนี้ ช่วงฝนตกมื้อนี้